ว้าว ตอนนี้เราก็มาต่อด้วย EP 2นะทุกคน เราสิขึ้นไปทางสกายวอล์กเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมทางบนว่ามีหยังแน่เนาะ ว้าว กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับซองสาวลาว อุดมไซอีกคือเก่าเด้อ
เป็นบันไดเลื่อนใช่บ่นะ
มื้อนี้สาวไลสิพาทุกคนมาชมสกายวอล์กที่ยาวที่สุดของกรุงเทพเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมไปรับชมนำกันเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบข้างก่อนเนาะว่ามีหยังแหน่ ในทางนี้ก็สิเป็นทางเชื่อมเข้าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ
พื้นที่เขตสาธารณะเขาห้ามสูบบุหรี่เห็นบ่นะ
แม่นเนี่ย
คันสูบแล้วเขาจะปรับจะได้คันเขาผ่าพื้นเขาสูบบุหรี่อยู่
บ่
ใกล้คนหรือว่าคนย่างผ่านไปผ่านมามันบ่แม่นพื้นที่เขตส่วนตัวเด้
สาธารณะเนาะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็อยู่เทิง
อยู่ข้างบน
อีกเลย อยู่ข้างบนเนี่ย มันจะมีเก้าอี้บางงาม ว้าวน่าฮักเด้ แล้วก็สิมีต้นหมอกต้นไม้คือในป่าเลยเนาะบ่บอม คือในป่าเลย คือธรรมชาติอยู่ป่าเลย แต่ว่ามันเป็นใจกลางกรุงเมืองเลยนะนี่นะ เห็นบ่ สิมีรถไฟฟ้าอีก เส้นทางรถไฟฟ้าแล้วก็สิมีต้นไม้ ป่าเนาะคือป่าเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองชม ฝั่งนี้ก็สิเชื่อมต่อเข้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างหน้า
สวนโลก
โอ้โห ว้าว มองนี่ก็สิอ๋อ รับชมวิวมองนี่ได้เลยเนาะทุกคน เบิ่งข้างล่างแบบ ชัดแจ๋วเลย ก็สิมีบันไดเลื่อนเนาะ เชื่อมต่อขึ้นชั้นที่2ชั้น3เนาะ แล้วก็สิมีประตู ตู้หม้องนี้เข้าข้างในสะดวกสบายเลยเนาะ ว้าว ขึ้นข้างบน ว้าว เห็นบ่ขนาดเป็นเชื่อมต่อนี่มีประตูมีหยังแบบเข้าแบบสะดวกสบายเลยทุกคน บางคนเข้ามารับชมมาเที่ยวเนาะ ว้าว รถมาแล้ว ว้าว
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้ามาแล้วเนาะทุกคน
โอ้ นี่เห็นบ่ ทางเส้นทางทางนี้ก็แม่นไปสุขุมวิทเด้นี่ ตรงไปสุขุมวิทเลย เพลินจิต แถวพุ้นแหละ ตรงไปพุ้นเลยนะ สุขุมวิท อโศก อ่อนนุช ไปทางพุ้นเลยเด้นี่ เส้นทางตัวนี้นะ เห็นบ่นี่ รถไฟฟ้ามันเชื่อมไปพุ้น ทางสกายวอล์กก็ไปพุ้นแหละ
แต่มันมีหลายเส้นเนาะ รถไฟฟ้าเนาะ
มีหลายเส้น มันมีหลายแยก หลายอันนั้นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
สะดวกสบายเลย เพราะว่าไปทางนี้ก็สิไปทางใดบ่ ฝั่ง
อันนี้ก็สยามพารากอนเด้ครับ สยาม แม่นครับผม ทางนี้ก็แม่นสยามพารากอนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไปทางนี้ก็ทางสกายวอล์ก ยาวไปพุ้นละ แถวสนามกีฬาแห่งชาติ ยาวๆ ไปพุ้นเลยนี่นะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเส้นทางรถไฟฟ้านะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ทางบนมันมีสองชั้นเด้ มีสองชั้นเด้ สาวไลเห็นแล้วบ่ สามชั้น สี่ชั้นแล้วนั่นน่ะเนาะ นี่หม่องนี้ก็เป็นป่าเป็นอิหยังพี่น้อง อันนี้ก็บ่แม่นป่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จักหน่อยทุกคนว่า โอ้ย อยู่ในโคกอยู่ในดอน บ่แม่นเด้อพี่น้อง
บ่แม่นเด้อ
อยู่ในกลางเมืองกรุงเทพฯ เลยพี่น้อง แต่ว่ามันใหญ่เนาะ อยู่ในบริเวณนี้ อันนี้ก็แม่นศูนย์โทรศัพท์ไอโฟนพี่น้องเห็นบ่ อันจะเป็นลูกค้าไอโฟนเขามาหาซื้อหาผ่อนก็ได้พี่น้องแถวนี้เนาะ เขตที่สาวไลอยู่ตอนนี้ก็แม่นเขตราชดำริเนาะพี่น้องเนาะ เชื่อมต่อกับสยามพารากอน ไอคอนสยามไปพุ้นแหละ ไอคอนสยามอยู่ทางพุ้นเนาะ <laughs> เว้าผิดพี่น้องเอ้ยเนาะ พื้นที่เขตลุมพินีพี่น้องเนาะ อยู่ใกล้ๆ กัน ยาวๆ ติดๆ กันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เว้าไป
เอากะคือบอมบานาเว้าเมื่อกี้แล้ว กะคืออยู่แถวที่บอมบานาแนะนำเมื่อกี้เนาะ อยู่ประมาณนี้เลยเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิเข้าเบิ่งข้างในเนาะ ข้างล่างเขาข้ามถนนหนทางปกติเนาะทุกคน เป็นต้นหมอกต้นไม้ บ่แม่นป่าเด้อ อันนี้นะ ก็คือฝนอยากตกแล้วเนาะเด้อ ເຫັນບໍ່ ນັກທ່ອງທ່ຽວກໍກຳລັງມາ ກຳລັງແບບມາ ແບບພາກັນມານະ ເຕັມເລີຍ. ພຸ້ນ ຝັ່ງພຸ້ນກໍເຕັມເລີຍພຸ້ນ. ເຂົາຊິມາໄຫວ້ພະໝ່ອງນັ້ນ ໄຫວ້ເຈົ້າທີ່ເຈົ້າທາງໝ່ອງນັ້ນເນາະ ມັນຊິມີແບບເຂົາໄຫວ້ຫັ້ນນະ. ຄົນສ່ວນມາກກໍຊິເປັນຄົນຈີນນັ້ນລະ ເຂົາມັກໄຫວ້ເນາະ ຄົນຈີນຫຼາຍຂະໜາດ. ເຫັນເສັ້ນທາງອັນນີ້ນະ. ເຫັນເສັ້ນທາງສະກາຍວອກ ຄົນແບບລຸດໆໄລ່ໆເລີຍເນາະ ຍ່າງເຂົ້າມານະ ໂອ້ ການສ້າງຂອງເຂົາ ແຍກເສັ້ນທາງລົດໄຟຟ້າ ເບິ່ງແບບເຂົາສ້າງແບບໃຫຍ່ເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ແຍກສະດຳລິເນາະ ໝ່ອງນີ້ນະ. ສຽງລົດແບບມາແບບວືດໆເລີຍຂ້າງບົນນະ. ເອົາ ທຸກຄົນ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ສາວໄລຂໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ.